กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ได้กรุณาให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะรวมทั้งได้ซักถาม ในประเด็นต่างๆนะครับ ขออนุญาตตอบโดยภาพรวมก่อนนะครับว่า กสม.และสำนักงานกสม.ตระหนักดีครับว่าเราเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับกสม.ต้องทำงาน ด้วยความเป็นอิสระ แล้วก็ เที่ยงธรรมกล้าหาญและปราศจากอคตินะครับ เราทำงานกันเป็นทีมปรึกษาหารือกันแล้วก็ในการพิจารณาเรื่องต่างๆนะครับก็ได้พิจารณาข้อมูลทั้งจาก ฝ่ายผู้ร้อง ฝ่ายผู้ถูกร้องหรือว่าพยานผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒินะครับ รวมทั้งได้ดูข้อกฎหมายแล้วก็ดู กติการะหว่างประเทศหรือสนธิสัญญาที่ไทยเป็นภาคีอยู่ด้วย ที่เรียกว่าหลักสิทธิมนุษยชนมาประกอบกันนะครับแล้วก็ก็จะพิจารณา โดย ในบางกรณีถ้ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเราก็จะมีข้อเสนอแนะให้แก้ไขแล้วก็ ปรับปรุงนะครับถ้าเป็นกรณีที่อาจจะไม่ละเมิดแต่ว่าสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดหรือว่า เราเห็นช่องทางว่าน่าจะมีการส่งเสริมนะครับก็จะมีข้อเสนอแนะในแง่ของการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนไปยังรัฐบาลหรือว่าไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะได้ยกระดับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนในบ้านเราให้สูงยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ในการพิจารณาเรื่องต่างๆเราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ เรื่องที่พิจารณาอาจจะมีทั้งเรื่องร้องเรียนเข้ามาหรืออาจจะเป็นการหยิบยกขึ้นพิจารณาเองนะครับ ใน เรื่องที่ท่านได้กรุณาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมแล้วก็ทางกสม.ก็ได้พิจารณาแล้วก็มีข้อเสนอแนะไปนะครับ อยากเรียนอย่างนี้ครับว่าในการพิจารณาก็ได้มีการพิจารณาทั้งในแง่สิทธิ เสรีภาพของผู้ชุมนุมนะครับเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการชุมนุม เสรีภาพในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ในขณะเดียวกันนะครับการชุมนุมเองก็เสรีภาพเหล่านี้เนี่ยก็สามารถถูกจำกัดได้นะครับสามารถถูกจำกัดได้เราก็จะดูในมิติเหล่านั้นด้วยขณะเดียวกันก็ การชุมนุมเองนะครับที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญหรือตามหลักสากลก็จะต้องเป็นการชุมนุมที่เป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธนะครับ เราก็จะยึดหลักเหล่านี้ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ แน่นอนว่าบางครั้งก็อาจจะเกิดการ กระทบกระทั่งกันหรือว่ามีการปะทะหรือเจ้าหน้าที่ก็ใช้มาตรการในการสลายการชุมนุมหรือจัดการกับผู้ชุมนุมประเด็นสำคัญที่เราดูก็คือว่าเป็นไปตามหลักการสากลหรือไม่นะครับหลักการสำคัญสำคัญก็คือว่าการดำเนินการในเรื่องของการสลายการชุมนุมหรือว่าการที่คือเราต้องรับรองสิทธิในการชุมนุมก่อนนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องสลายการชุมนุมก็จะต้องจากเบาไปหาหนักแล้วก็จะต้องได้สัดส่วนนะครับ ขณะเดียวกันก็คือว่าการใช้อาวุธหรือว่าการใช้อุปกรณ์ในการจัดการกับการชุมนุมก็จะมีคำแนะนำในแง่ของมาตรฐานสากลอยู่นะครับว่า ห้ามใช้อะไรในสถานการณ์แบบไหนอย่างไรนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างกระสุนยางก็จะมีการพูดกันว่าไม่ควรจะใช้ ตั้งแต่เอวขึ้นมานะครับหรือว่าระวัง ที่อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บสาหัสหรือว่าล้มตายได้หรืออย่างการใช้ปืนฉีดน้ำความดันสูงก็จะมีหลักในการปฏิบัติเหล่านี้อยู่รวมทั้งเรื่องของแก๊สน้ำตานะครับเราคงไม่อยากเห็นเหตุการณ์ที่ใช้แก๊สน้ำตาแล้ว ทำให้ผู้ชุมนุม บาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตเราคงไม่อยากเห็นการใช้ แก๊สน้ำตาแล้วอาจจะทำให้มี ผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับผลกระทบ ต่อสุขภาพอย่างรุนแรงครับอันนี้จริงๆในการพิจารณาก็จะรับฟังความเห็นให้รอบด้านมากที่สุดนะครับแล้วก็ดูข้อกฎหมายดูหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็นำมาพิจารณา ข้อเสนอแนะเราก็มีทั้งเสนอแนะต่อฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลการชุมนุมรวมทั้งเสนอต่อผู้ชุมนุมเองด้วยนะครับ ในส่วนของผู้ชุมนุมที่เราเสนอก็คือว่าการชุมนุมต้องเป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธและผู้ชุมนุมเองก็จะต้องไม่ไปยั่วยุนะครับขณะที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐสิ่งที่เราพูดอยู่ตลอดก็คือว่า การดำเนินการจะต้องเป็นไปตามหลักสากลนะครับซึ่งจริงๆผมคิดว่ารัฐธรรมนูญบ้านเราเนี่ยก็สอดคล้องกับหลักสากลครับที่ท่านกรุณาถามว่า ในการพิจารณาของเราเนี่ยจะดูกฎหมายดูรัฐธรรมนูญหรือว่าดู สนธิสัญญาระหว่างประเทศที่เราเป็นภาคีมีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตามจะให้เกิดความสมดุลอย่างไรจริงๆก็ต้องเรียนนะครับว่าเมื่อประเทศไทยเป็นภาคี หรือเข้าร่วมในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและ สิทธิทางการเมืองหรือว่าเข้าเป็นภาคี อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรามีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตามแล้วสิ่งหนึ่งที่ รัฐไทยทำก็คือการออกกฎหมายที่ให้สอดคล้องกันรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็หลักการเดียวกันครับ กฎหมายเราก็มีออกมาสอดคล้องกันอย่างเช่นที่ท่านกรุณาถามนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเราคิดว่า ถ้าจะต้องทำเป็นรายกรณีนะครับ บางทีมันเป็นการแก้ไขเป็นการตามแก้ไขปัญหา ซึ่งอาจจะไม่ทันการเราก็เลยพยายามมองว่าทำอย่างไรจะมองในเชิงของภาพรวมนะครับในเชิงของโครงสร้างในเชิงของนโยบายหรือว่าในเชิงของการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ อย่างเช่นกรณีเรื่อง กฎหมายป้องกันการซ้อมทรมานและการอุ้มหาย จริงๆเรามีพันธกรณีในเรื่องนี้มานับสิบปีนะครับ สังคมไทยก็ร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันเรื่องนี้กันมาอย่างยาวนานจนกระทั่ง ปีที่ผ่านมานะครับทาง สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ทางวุฒิสภาก็กรุณาให้ความเห็นชอบตรงนี้แล้วก็กฎหมายก็มีผล บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ที่สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆสิ่งที่เราไป ไปให้การรับรองแล้วก็มีพันธกรณีที่ปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายของไทยเนี่ย ควรจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ การ ทำงานของกสมผมจะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับว่านอกจากเราจะทำหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนซึ่งบทบาทสำคัญก็คือการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับเราพยายามทำงานเชิงรุกโดยการประสานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและก็ประสานให้ความช่วยเหลือเพื่อที่จะทำให้กระบวนการในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็มีการทำข้อเสนอแนะ ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย กฎระเบียบหรือว่า สิ่งที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่า เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ กฎหมายหลายฉบับก็เราก็ได้ศึกษาแล้วก็นำเสนออันนี้ก็รวมทั้งเรื่องกฎหมายป้องกันการ ซ้อมทรมานและการอุ้มหายด้วยนะครับ หรือ อย่างกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับป้องกันการขจัดการเลือกปฏิบัตินะครับครับ ในแง่ของการส่งเสริมเราก็ให้ความสำคัญครับเพราะเราเราคิดว่าถ้าหากว่า สังคมไทยตระหนักถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วทุกคน เคารพ สิทธิของผู้อื่นด้วยนะครับปัญหาก็จะลดน้อยลงอย่างที่ท่านบอกนะครับเพราะว่ามิติเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ได้หมายถึงสิทธิของเราฝ่ายเดียวแต่หมายถึงสิทธิของผู้อื่นด้วยดังนั้นใครที่เรียกร้องเฉพาะสิทธิของตัวเองแล้วไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นจริงๆอันนั้นก็ต้องถือว่า อาจจะ พูดถึงสิทธิมนุษยชน ในด้านเดียวหรือว่าเฉพาะด้านเท่านั้นเองนะครับอย่างที่ท่านกรุณา ได้ให้คำแนะนำ มิติของสิทธิมนุษยชนเนี่ย เป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับทุกคนครับ ไม่ใช่เฉพาะเราแต่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นด้วยเกี่ยวข้องกับสังคมแล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ การทำงานของกสม นอกจากเราจะตรวจสอบหรือประสานการคุ้มครองหรือว่ามีข้อเสนอแนะต่างๆนะครับเราก็จะมีการติดตามนะครับ อยู่เป็นระยะระยะว่าได้มีการดำเนินการได้มีการแก้ไขหรือว่าได้มีการปรับปรุง อะไรอย่างไรบ้างนะครับ บทบาทของกสมในตอนนี้จริงๆตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ก็อาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับถ้าเทียบกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บทบาทในแง่การไกล่เกลี่ยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับที่กรุณา จะสนับสนุนให้กสมมีบทบาทนี้แล้วเราก็คิดว่าตรงนี้จะช่วยให้การ แก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยสามารถดำเนินการได้รวดเร็วขึ้นนะครับหรือบทบาทที่จะ ฟ้องแทน ผู้เสียหายในคดีที่สำคัญสำคัญหรือกรณีที่นำเรื่องไปที่ศาลปกครองหรือศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งปัจจุบันรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยตัดบทบาทหน้าที่ตรงนี้ออกไปถ้าท่านจะกรุณาสนับสนุนให้กสมสามารถทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่ รัฐธรรมนูญมาตรา สองสี่เจ็ด วงเล็บสี่รวมทั้งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บสี่กำหนดไว้ว่า ทาง กสมนะครับ มีหน้าที่ในการชี้แจงและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องโดยไม่ชักช้ากรณีที่มีการรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยโดยไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรมนั้นนะครับ จริงๆก็ต้องขออนุญาตเรียนนะครับว่ากสมเองเนี่ยก็ได้ตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนได้เฝ้าระวังสถานการณ์สิทธิมนุษยชนแล้วก็ได้รายงานเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน เป็นระยะ ในบทบาทหน้าที่ของกสมซึ่งอาจจะเป็นบทบาทที่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ถูกมองหรือว่ามีข้อกังวลนะครับว่า ถ้าไปชี้แจงจะเป็นการชี้แจงแทนรัฐบาลหรือไม่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็ยืนยันตลอดนะครับกับทาง เอส ซี เอ ว่าการทำหน้าที่ของเรามีความเป็นอิสระเราไม่ได้ถูกแทรกแซงนะครับกสมทุกท่านทำงานโดยมีความเป็นอิสระและก็ไม่ได้มีอคตินะครับเราก็ยืนยัน แม้ว่ายังไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในข้อนี้ เอส ซี เอ ก็ ให้ สถานะ เอ กลับคืนมานะครับ เพียงแต่จากการที่เราผ่านกระบวนการประเมินของ เอส ซี เอ นะครับ เราก็เห็นว่าถ้าหากไม่มีข้อนี้ ระบุเอาไว้ก็อาจจะทำให้ไม่เกิดความเข้าใจผิดหรือว่ามองในมุมที่ว่าเรา มีความเป็นอิสระหรือไม่นะครับแต่ว่าข้อเสนอที่ท่านกิติวสีนนท์ได้กรุณาแนะนำว่า ถ้าหากไปแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วโดยที่รัฐธรรมนูญยังไม่แก้ไขมันจะขัดแย้งกันทำได้หรือไม่ เบื้องต้นน่าจะมีการ ทำให้เกิดความกระจ่างทำให้เกิดความชัดเจนว่า ตรงนี้ ไม่ได้หมายถึงว่ากสมไปชี้แจงแทนรัฐบาลแต่เป็นการชี้แจงของกสมเองนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะสามารถทำได้ในระยะเฉพาะหน้านะครับแต่ถ้าหากว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็คิดว่า หากเอาตรงนี้ออกก็อาจจะทำให้ความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่กรุณา ให้คำแนะนำรวมทั้ง ให้กำลังใจนะครับแล้วก็จะขออนุญาตให้กสมท่านอื่นรวมทั้งผู้บริหารได้ชี้แจงเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ อยากจะขออนุญาตเรียนที่ประชุมครับขอบพระคุณครับ